สวัสดีครับ วันนี้ป่าจุนสดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตี 2คริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์โดยเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซ ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับนิวคาสเซิลไป0-4ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะฟูแล่มไป2-0ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับ มองว่าเกมนี้สเปอร์ยังดูมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควร ป่าจุนสดือจุนฟันธงมาเลเซียสเปอร์มีโอกาสชนะมากกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่เด็ดระหว่างกิโรนาพบเซตาบีโกในศึกฟุตบอลลาลิก้าในเวลาตี 2กิโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซตาบีโกโดยเจ้าบ้านกิโรนาฟอร์มของพวกเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี5นัดหลังสุดเป็นการชนะ4แพ้ไป1เกมด้วยกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซตาบีโกผลงานของพวกเขายังคงย่ำแย่ครับ5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยเป็นการเสมอ2แพ้ไปถึง3เกมด้วยกัน มองดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านยังเหนือชั้นกว่าเยอะเฮียช้างตกมันฟันธงกิโลนามีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝาก account ดีๆคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ